สวัสดีครับผม เอก เข็มลำเพลิน OFFICIAL ครับ มื้อนี้คาราวานสาวน้อย มาทำการแสดงที่วัดประชานิมิตร อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ครับพี่น้อง มาฮอดช่วงประมาณ 5 โมงครับ เที่ยง 5 โมง มาฮอด มาเบิ่ง
ยิงเส้นไปบ้าน
ฮะ
ด่าน 24 อ่ะ
ครับพี่น้อง ฮอดแล้วก็ผมก็นอนครับ นอนเพิ่งตื่น นอนเพิ่งตื่น งีบซื่อ บ่มีแฮงแล้วครับ แดนเซอร์เพิ่นไปนอนในศาลาแล้วครับ เขาไปนอนในศาลาวัดแล้วเนาะ เขา ผมมาเส้นหลังวัด เขามาอ้อมเข้ามา พี่น้อง จอด โอ้ จอดติดกับหม่องนี่เลยครับ บรรยากาศครับ สินอนข้างๆ นี่เลยมื้อนี้ พี่น้อง บ่าวสน บ่าวสนได้ที่แล้วครับ จอดนอน เพิ่นเสียบพัดลมมาเลย เพิ่นนะ เพิ่นได้ที่ เพิ่นบ่ขยับแล้ว เพิ่นว่ามื้อนี้ บ่าวสน ลำเพลิน OFFICIAL งานวัดใหญ่ครับ มื้อนี้เป็นพระธาตุ พระธาตุศรีวิเชียรเพิ่นว่า พี่น้อง โอ้ บ่าวดนมาไสเนาะ บ่าวดน ธนดล ครับ ผมสิพาไปเบิ่งบ่าวดนเพิ่น เพิ่นเอาเลื่อยมา เพิ่นว่าสิเฮ็ดด้ามขวานหรือหยัง ไปเบิ่งเลยครับพี่น้อง
ครับ ขณะนี้นะครับ ก็ขออาราธนานิมนต์ท่านพระอาจารย์มหากมลได้เลยนะครับ ที่จะประกอบพิธี
โอ้ สุดยอดเลย บ่าวสน สุดยอด สุดยอด สุดยอด
แม่โพสพนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ข้าวนา
รถสวยครับ รถสาวน้อย
อีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องได้ร่วมกันนะครับ ก็
ลำเพลินเต้ยเสิร์ฟ
นะครับ เราก็จะได้ประกอบพิธีนะครับ ทำพิธีให้เสร็จ เอา นะ ใส่ไม่รู้เขาจะนะ
อ้าวจะไปพันดามขวาน ให้ว่าเฮ็ดดามขวาน มายังได้ไม้สักอันเด้
นี่เบิ่งนี่เบิ่งเขางานเบิ่งมื้อนี่ มึงเฮ็ดไปทางไหน
นี่เด้ ใช้บาดาลเด้ ใช้บาดาลด่านขุนทดนี่
แม่น
ฮะ
ใช้บาดาลอย่างเดียวเลย
ใช้บาดาลด่านขุนทดนี่แล้วเลี้ยวซ้ายไปด่านขุนทด ด่านขุนทดก็สิขึ้นสีคิ้วพอดี
ใช้บาดาลเขา24
อืม
บ่
เอาไม้ใส่มาเฮ็ดด้ามขวาน นี่ครับเพิ่นว่าไปเฮ็ดด้ามขวานสิเอาไม้นี่บ่ ไม้สักบ่นี่ ยัง
บ่ไหนใส่
หึ
ทั้งเสือทั้งหยังอีก
เอ้ยไปหอบเสือนะเขาเหรอเว้ย
เออ คุณไปส่งฮอดพุ่น
เออ
ยืมเงินได้500
บ่มีว่า ครับพี่น้อง มื้ออื่น สิ มีงานของผมนะครับสิเอารถไปเฮ็ด ใหม่ ปรับปรุงนิดหน่อย หารถมาแทน จักประมาณ อาทิตย์หนึ่งครับ พี่น้อง แดดร้อนครับมื้อนี้ ไปอยู่ปองใด เอา
นะครับตามที่ เราได้
แรงหาเฮ็ดบุญ
ร่วมทำกันมาตั้งแต่สมัย
ไม่อะไรครับ
นะครับก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นก็
เอก ดีเข็ม OFFICIAL
นะครับที่จะร่วมพิธีก็ขอเรียนเชิญ
ลาไปส่ำนี้ก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ